สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับเป็นเสื้อสีครีม ครีมบ้าอะไรล่ะสีเขียวออกเขียวมิ้นท์นะครับที่ มันสวยสดงดงามมากๆของทีมอินเตอร์ไมอามี่เมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับไม่ใช่ฤดูกาลเพิ่งจบไปนะครับแล้วก็สีนี้เนี่ย เท่าที่ไปสืบมาเนี่ยเหมือนน้องจะชอบสีนี้ด้วยเลยนะครับผมก็เลยซื้อเสื้อตัวนี้มาแล้วก็สกรีน ชื่อเป็นชื่อน้องอยู่ด้านหลังเสื้อตัวนี้นะครับอ่ะดูกันก่อนว่าเป็นใครนะครับน่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว นะครับ ก็เป็นใครไปไม่ได้นะครับนอกจากน้องสตางค์ ตริสาปรีชาตั้งกิจ อดีตสมาชิกรุ่นที่ 2 ของวง BNK48 และณปัจจุบันน้องก็อยู่ในฐานะ ศิลปิน ค่าย Kiddo Record นะครับ กับ นามปากกาที่มีชื่อว่า StangTari นั่นเองนะครับก็ ต้องบอกว่าสำหรับน้องคนนี้เนี่ยไม่ว่ามีอะไร เคลื่อนไหวยังไงก็ตามเนี่ยผมก็จะนำมา เล่าสู่กันฟังอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับเพราะว่าน้องอยู่ในฐานะ เจ้ารุ่นน้องโรงเรียนของผมนะครับที่เลือดสีม่วงของโรงเรียนมันก็ยัง สูบฉีด อยู่เสมอแล้วก็ยังผูกพันกันอยู่เสมอนะครับ อ่ะแล้วก็เรื่องราวที่จะ เล่าเกี่ยวกับ น้องสตางค์ในวันนี้เนี่ยก็มีหลายๆเรื่องที่จะมาอัปเดต กันนะครับเรื่องแรกเพิ่งผ่านมาไม่นานมานี้นะครับไม่กี่วันนี้เองเลยก็ต้องบอกว่าเป็นเหตุการณ์อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ผมรู้สึกว่า ฟินจิกหมอนสุดๆเลยนะครับเพราะว่า สตางค์เขาก็มาจัดรายการ Baby Cat เป็นประจำทุกเดือนอยู่แล้วนะครับเป็นดีเจฝึกหัดที่ตอนนี้ก็เป็นดีเจมืออาชีพก็ไปทุกทีแล้วนะครับ แล้วก็ใน เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โห ประทับจิตประทับใจมากๆนะครับเพราะว่าน้องมาจัดรายการ ร่วมที่มีแขกรับเชิญก็คือคุณไข่วรัทยาดีสมเลิศอดีตสมาชิกรุ่นที่ 1 ของวง BNK48 ที่เป็นตรีเทพของผมเนี่ยโอ้โหแน่นอนครับ ผมมีความสุขมากๆมีความสุขมากๆจริงๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงนี้นะครับซึ่ง ในมุมของคุณไข่ผมเล่าไปแล้วในตอนคุณไข่คราวนี้มาเล่าในส่วนของสตางค์กันบ้างนะครับก็ต้องบอกว่า โอ้โห ผมเห็นพัฒนาการของเด็กคนนี้จริงๆนะครับคือน้องจัดเดี่ยวน้องทำได้ดีมากๆอยู่แล้วนะครับหรือว่าพอมีแขกรับเชิญ คนไหนมาที่น้องเชิญมาเนี่ยเท่าที่ผมจำได้นะมีน้องเพนซึ่งเป็นน้องร่วมค่ายใหม่เนาะก็ทำได้ดีแล้วก็ ไม่นานมานี้ก็มีน้อง สัจจังซึ่งเป็นเพื่อนรักเพื่อนซีกันอยู่แล้วก็ ฟินจิกหมอนกันไปก็โบ๊ะบะกันมากนะครับหรือว่าบางทีก็คือเอาแฟนคลับที่อยู่มารออยู่ข้างหน้าเนี่ยมาเข้าพูดคุยกันในรายการเลยซึ่งโอ้โห อันนั้นนี่คือพีคสุดๆนะครับคือแบบโอ้การเป็นดีเจของสตางค์เนี่ยแบบ หลากหลายมากมีอะไร ที่แบบใหม่ๆมาฝากกันอยู่เสมอนะครับและรอบนี้ก็การเชิญคุณไข่มาพูดคุยกันเนี่ยมันเหมือนกับ N5 ร่วมใจนะซึ่งผมอะแฟนคลับทีม N5 อยู่แล้วก็จะรู้สึกฟินจิกหมอนเป็นพิเศษ นะครับแล้วก็โอ้โหเราได้เห็นเลยว่า โอ้โหสตางค์เติบโตขึ้นมากนะครับคือการมา คุยกับคุณไข่รอบนี้เนี่ยอ่ะถ้าใครนึกออกเนี่ยใน theater เนี่ยในยุคที่มี N5 ร่วมทีมกันแบบสมบูรณ์แบบครบทีมเนี่ย สตางค์อาจจะไม่ค่อยได้พูดอะไรสักเท่าไหร่กับพี่ๆใช่ไหมครับแต่ว่าโอ้โหรอบนี้เนี่ยเราได้เห็นเลยว่า โอ้สตางค์เติบโตขึ้นมากแล้วก็กล้าที่จะคุยกับคุณไข่กล้ายิงคำถามกล้าเล่นมุกอะไรโบ๊ะบ้ากันดูแล้ว มันอบอุ่นมากๆอ่ะคือผมชอบว่าสตางค์จัดรายการเนี่ยมันไม่เหมือนการจัดรายการแต่เป็นการเหมือนกับว่า เพื่อนมานั่งเล่าสู่กันฟังมาอะไรอย่างนี้มากกว่าแล้วก็รอบนี้ก็คือการ มีปฏิสัมพันธ์กับคุณไข่มันสนุกสนานมากๆแล้วก็ยัง ก็ไม่ได้ปีนเกลียวรุ่นพี่แต่เป็นการที่แบบสนุกสนานบวกกับความเคารพในตัวของรุ่นพี่ไปในตัวแล้วก็โอ้การได้กลับมาเจอของสองคนนี้ครั้งผมแอบน้ำตาไหลเหมือนกันนะก็ต้องขอบคุณน้องสตางค์ที่เชิญคุณไข่มาด้วยนะอันนี้ผมรู้สึกว่า น่าจะเป็นความคิดของน้องสตางค์เลยแหละที่แบบอยากเชิญคุณไข่มาเพราะว่าตัวคุณไข่เองก็ เคยไปร่วมงานของสตางค์มาแล้วใช่ไหมครับก็โอ้โห ประทับใจมากๆนะครับอ่ะมาเรื่องต่อมานะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ผมรู้สึกว้าวมากๆจริงๆว้าวมากๆนะครับคือผมก็ เคยได้ข่าวมาบ้างแหละว่าสตางค์เคยไป เป็นวิทยากรเป็นอะไรพวกนี้เกี่ยวกับเพลงอยู่ เหมือนกันเคยได้ยินข่าวมาเหมือนกันแต่ว่า ยังไม่เคยเห็นภาพ ไม่เคยเห็นคลิปอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็รอบเนี้ยรอบล่าสุดเมื่อไม่นานมาเนี้ยถ้าใครดู IG Story ของน้องเนี่ยจะเห็นเลยว่าอ่ะน้อง ไปเป็นวิทยากรพูดคุยเกี่ยวกับ เรื่องเกี่ยวกับชีวิตตัวเองเกี่ยวกับวงการทำงานในวงการอะไรเนี่ยแหละเกี่ยวให้กับน้องๆกองดุริยางค์ทหารอะไรสักอย่างเนี่ยแหละนะผมก็จำชื่อไม่ได้นะครับแต่ว่าเท่าที่เห็นเลยก็คือ พอเห็นน้องคือน้องตัดคลิปมาถึงช่วงที่น้องพูดนะครับก็ไม่แน่ใจคุณแม่น่าจะถ่ายไว้หรือใครถ่ายไว้ก็ไม่รู้ไม่แน่ใจนะครับก็ เห็นเลยว่า น้องไม่ได้ไปแค่แบบไปโชว์ตัวเฉยๆอ่ะแต่น้องไป เพื่อพูดถ่ายทอดประสบการณ์กับสิ่งที่ตัวเองผ่านมาตลอด6ปีเต็มในการเป็นไอดอลแล้วก็ เนี่ยเป็นศิลปิน หน้าศิลปินเต็มตัวอีกปีกว่าๆอะไรประมาณนี้นะครับน้องก็มาเท่าถ่ายทอดในเกี่ยวกับ ความฝันของน้องว่าแบบ เท่าที่ผมสรุปมาได้นะว่า ความฝันมันต้องชัดเจนแล้วเมื่อความฝันชัดเจนเนี่ยเราก็จะมุ่งไปข้างหน้าได้อย่างถูกที่ถูกทางอะไรประมาณนี้ซึ่ง ผมก็เห็นเลยว่าความฝันของน้องมันชัดเจนมากๆจริงๆตั้งแต่เข้าวงมาน้องก็บอกอยากเป็นศิลปินนักร้องเดี่ยวให้ได้แล้วก็วันนี้น้องทำได้จริงๆแล้วนะครับทำได้ดีมากๆด้วยแล้วก็ มันเจ๋งกว่านั้นตรงที่ว่าน้องไม่ได้แบบ ฟินประสบความสำเร็จถึงยอดพีระมิดคนเดียวแล้ว น้องไม่ถ่ายทอดต่อแต่น้องเลือกที่จะถ่ายทอดไอ้ความฝันตรงนี้ต่อให้ทุกคนมุ่งไปสู่ความสำเร็จ ในความฝันของตัวเองให้ได้โอ้โหอารมณ์มันแบบ ชอบอะชอบเหมือนได้ฟังครูเอพูดอีกรอบแบบเป็นในร่างของสตางค์อะแบบเดียวกันเลยครูเอก็พูดถึงยอดพีระมิด แล้วก็ถ่ายทอดให้ทุกคนพุ่งไปถึงยอดพีระมิดตัวเองให้ได้นี่สตางค์ก็ถ่ายทอดให้ทุกคนมุ่งถึงความฝันของตัวเองให้ได้เช่นกันคือมัน โหประทับใจมากๆนะเป็นเรื่องที่ผมรู้สึกว่า เป็นเรื่องที่ดีมากๆจริงๆชอบมากๆนะครับอยากให้เขาแบบตัดคลิปมาให้ดูแบบเต็มๆเหมือนกันนะว่าแบบสตางค์พูดอะไรกับน้องๆอีกบ้างนะครับอ่ะ มาต่อนะครับอีกเรื่องนึงที่เป็นเรื่องที่โอ้โหต้องบอกว่าผมมีความสุขที่สุดเลยที่ได้ทราบข่าวเรื่องนี้นะครับคืออัดอั้นตันใจมานานและอยากจะพูดมากๆเลยว่า ตั้งแต่น้องสตางค์เข้ามาเป็น BNK48 ใหม่ๆและเริ่มประสบความสำเร็จขึ้นมาเนี่ย สิ่งที่ผมอยากได้มากเลยนะอยากให้โรงเรียนของผมเนี่ยสาธิตเกษตรเนี่ย <laughs> ที่ผมเรียนอยู่ด้วยเป็นรุ่นพี่ของสตางค์เนี่ย มอบรางวัลศิษย์เก่าดีเด่นให้น้องมากๆนะเพราะว่า น้องสมบูรณ์แบบจริงอะตอนเรียนที่โรงเรียนก็ได้เกรด4ตลอด พอออกมาแล้ว เป็นไอดอลก็เป็นไอดอลที่ดี มีผลงานประสบความสำเร็จไม่เคยทำตัวเหลวไหล ใช่ไหมเนี่ยแบบเจ๋งมากๆรวมถึงอ่ะเรียนในมหาลัยที่ต้องเรียนไปด้วยทำงานเป็นไอดอลไปด้วย ก็เรียนจนได้เกียรตินิยมจนได้ทุนมาต่อ ปริญญาโทอีกแล้วตอนนี้มาเป็นศิลปิน เต็มตัว ก็ได้รับการยอมรับจากคนในวงการ ให้งานน้องเยอะมากแล้วก็ให้น้องได้ทำงาน อีกหลากหลายสาขาเนี่ยเป็นดีเจก็ได้เป็นละครก็เล่น ภาพยนตร์ก็เล่น พิธีกร MC ก็เล่น เอ้ยเล่นอะไรล่ะก็ทำคือ โอ้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยอ่ะแล้วก็เป็นที่รัก ใคร่เอ็นดูของ ผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการเพื่อนพี่น้อง ที่ทำงานด้วยกัน เป็นที่รักและเอ็นดูของแฟนคลับอ่ะคือทุกอย่างมันสมบูรณ์แบบมากๆจริงๆนะ ผมก็ฝันอยู่ลึกๆแหละว่าเอ้ยเมื่อไหร่โรงเรียนเขาจะมอบรางวัลนี้ให้แก่น้องสักทีแล้วก็เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาไปคลิกใน IG น้องก็ ทราบข่าวว่าน้องได้รับรางวัลนี้เรียบร้อยแล้วก็ สำหรับผมมันเหมือน finish the story มากๆนะคือ มีความสุขที่สุดเลยอะที่แบบไอสิ่งที่ผมฝันมานานอยากให้น้องได้น้องได้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ ยินดีกับน้องด้วยนะแบบ มีความสุขมากๆจริงๆในฐานะรุ่นพี่ คนหนึ่งนะครับแล้วก็ เชื่อแหละว่าหนูไม่ได้หยุดเพียงแค่นี้แน่นอนหนูต้องไปต่อแน่นอนแล้วพี่ก็เชื่อว่าไอ้ ความฝันที่ อยากเป็นศิลปินเดี่ยวนักร้องเดี่ยวเต็มตัวเนี่ยมันสำเร็จเรียบร้อยแล้วแต่ว่า ขั้นกว่านั้นหนูคงอยากไปแน่ๆก็คือเป็นศิลปินที่โด่งดังให้ได้แล้วก็ วันนี้หนูใกล้เคียงมากๆแล้วนะและพี่เชื่อว่าหนูทำได้อย่างแน่นอนนะจ๊ะ อ่ะเป็นกำลังใจให้เสมอแล้วกันนะเจ้ารุ่นน้องโรงเรียน โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ